งัวที่ตายนี้ลุงมาทำร้ายหรือเปล่าใช่เปล่า
มันทำอะไร
ฮะ
มันทำอะไร
หรือว่าลุงเอาหัวใจของงัวหรือว่าอะไรสักอย่างเปล่าใช่ไหม แทง อ๋อลุงแทงแทงตายใช่ไหม ลุงแทงทำไม
เจ็บ
ลุงกิน ทุกคน ลุงเขากินนะแต่ตอนนี้คือ ผมไม่อยากจะเข้าใกล้นะทุกคนเหตุการณ์นี้ไม่น่าคิดเรามาถามดูกับลุงเขามาด้วยความหวังดีลุงต่อไปอย่ามาทำร้ายของเขานะ ลุงบ้านของลุงอยู่ตรงไหนครับ ที่ไหน เขาชี้เนี่ยพม่า รู้จักพม่าเปล่า รู้จักพม่าทุกคน แล้วลุงมาอยู่บริเวณนี้ได้ไง เรามาคุยกันดีๆลุง ผมก็มาดีเหมือนกันผมไม่ได้มาลบหลู่นะ แค่ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้าน้าทุกคนด้วยครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีทุกคนซึ่งในค่ำคืนนี้คือว่าพูดได้คำเดียวว่า เดือดไม่เดือดก็รอดูกันแล้วกันว่าผมได้ข่าวว่า เนี่ย ที่ผมมาพิสูจน์อยู่ครั้งหนึ่งจะมีชายปริศนาซึ่งหน้าอกเขาขาสักเสือแต่ว่าผมเข้าไปซูมดูเสร็จนะเป็นเสือตาบอดทุกคนไม่ใช่เสือหัวขาดนะทุกคน ผมคิดว่าจะเป็นเสือหัวขาดไม่ใช่เป็นเสือตาบอดไม่รู้ว่าอาจารย์ไหนสักมาแล้วว่าก็เป็นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผ่านมาอย่างไม่กี่วันนะทุกคนซึ่งงัวที่อยู่บริเวณนั้น ที่เขาเจอตายขึ้นมาคือว่า ท้องเขาโดนผ่าแล้วก็ไม่มีอะไรหายนะมีแต่หัวใจที่หายไปทุกคนผมก็ กลัวเหมือนกันว่า เขาเอาไปทำอะไรสักอย่างหรือว่าเอาไปดองอะไรหรือว่าพอใช้ปริศนานั้นที่ พี เอส ซี บางคนบอกว่า อาจจะเป็น ลุงที่ น้องสอนหรือว่า จี เอ ทู เนี่ยไปเห็นมาเนี่ย ผมไปดูแล้วไปซบดูแล้วก็เจาะให้ลึกเลยว่ามันเป็นจริงหรือว่าผมเจาะดูเสร็จลุงคนนั้นคือจะไม่มีรอยสักตรงหน้าอกนะทุกคนแต่ว่าหุ่นเหมือนกันผอมเหมือนกันแต่คนนี้คือไม่ใช่คนนี้คือว่ามันเป็นคนแบบสักเสือทุกคนแล้วเสือแปลว่าสักไม่ใช่คนสัก เล่นนะน่าจะสักมีครูบาอาจารย์อะไรสัก สักอย่างทุกคนเพราะมันเป็นเสือแบบว่า พูดได้คำเดียวผมซูมดูเสร็จแล้วนะซูมแล้วก็เห็นแบบเสือตาบอดทุกคนตาบอดสองข้าง ผมไม่รู้ว่า เขาเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหรือว่าเป็นคนแต่ ผมได้ข่าวเมื่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยจะมีงัวล้มตายบริเวณนี้คือว่า โดนผ่าท้องแล้วก็ โดนเอาแต่หัวใจอย่างอื่นไม่เอานะทุกคนและในค่ำคืนนี้ผมจะมาพิสูจน์ทีนึงผมมาคือว่ามาตัวเปล่าเพื่อจะมาพิสูจน์ดูว่ามันคือใครมาจากไหนถ้าเราเจอเราจะคุยกับเขาดีๆนะเราจะไม่เอา พูดได้คำเดียวเราจะไม่แรงกับเขาเขาก็จะไม่แรงมาเราต้องใช้คำพูดของเราให้คุยกับเขาแบบว่ามาคุยกันดีๆว่ามันคือใครหรือว่าเป็นผีโพงหรือว่าอะไรสักอย่างเราไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนกำลังตกนะทุกคนเราต้องพิสูจน์ได้ได้มันคือใครเพราะมันจะออกหากินช่วงฝนตกนะทุกคนถ้าฝนไม่ตกเราจะไม่เจอนะทุกคนเนี่ยตอนนี้ฝนตกไอ้นี่เพื่อไม่เสียเวลาเดียวเราไปกันดีกว่าไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ ฝนก็ เริ่มจะพูดได้คำเดียวว่าตกหนักนะแล้วก็โม่เลยนะทุกคนแล้วงัวเนี่ยทุกคนยังเจองัวไหมแต่ตอนนี้เจ้าของที่เนี่ย เขาจะไปย้ายไปที่อื่นผมบอกว่าคืนนี้ผมขอมาพิสูจน์ดูว่ามันคือใคร นี่นะงัวยังอยู่นู้นนะทุกคน เนี่ย ที่ตาสว่างสว่างคืองัวนะทุกคน เพราะว่าหลอกล่อให้เข้ามานะแต่งัวเขา เสียไปตัวหนึ่งถามว่า เจ้าของเขาโมโหโมโหนะแต่ว่า ให้เรามาพิสูจน์ดูว่าให้จับตัวให้ได้แต่เราจะไม่จับ เราจะมาดูก่อน พออยู่ๆไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ทุกคน เนี่ยทุกคน เจองัวไหม เสียงจิ้งหรีดนะทุกคน เขาน่าจะออกมาหากินจิ้งหรีดแล้วตอนเนี้ย เราที่เราเจอ เราต้องเดินหายทั่วทุกคนไม่รู้ใครอยู่จุดไหนนะ แต่ตอนนี้ฝนตก งัวที่เราหลอกล่อคืออยู่นู้นนะทุกคนเนี่ยเอางัวมันหลอกล่อเลยนะ เพื่อที่จะรู้ว่า ทุกคน งัวอยู่นู้นนะ แต่ว่าคำมีจากของคำมีอยู่หกตัวแต่ว่าเสีย เดี๋ยวผมไปชี้ที่นะ ที่ล้มบริเวณ โดนผ่าท้องแล้วก็ โดน มันคือใครเราก็ไม่รู้ เขาฟักเอาแต่ลูกหัวใจเอาแต่ หัวใจของเขานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย นี่ตัวนึงนะทุกคนเนี่ย นี่ แล้วก็นี่ตัวนึงแล้วก็นู่นนะทุกคน เนี่ย มันคือล้มอยู่ตรงนี้นะแต่ผมจะไม่ถ่ายให้ดูเลือดนะ นี่นะทุกคนเขาปิดไว้เลยนะ รอยเลือดเนี่ยเขาปิดไว้นี่นะตรงนี้นะทุกคน แต่เนี่ย เราจะมาพิสูจน์ไม่ว่าถ้าเจอคือว่า เราจะวิ่งเข้าใส่นะ มันคือใคร ใครวะ ทุกคน ทุกคนเจอกันนะ เฮ้ย จ้าละจ้าละจ้าคนนี้แหละคนนี้แหละทุกคน เฮ้ย ของแต่ละทัว เราจะกลับไปไกลๆเลย ลุงครับ ลุง ใช่ปะ เนี่ยทุกคนเขากำลังขุดหาอะไรกินไม่รู้นะ เฮ้ย ลุงครับ ลุง เฮ้ยเฮ้ย เขาเริ่มจะดึงมีดออกมาหรือเปล่า ลุง ลุง ลุงมาทำอะไรดึกๆเนี่ย ไอ้งัวที่ตายนี่ใช่ลุงทำร้ายเปล่า ลุง ทุกคน
คักอะไรเนี่ย
ลุงมันลุงมาทำอะไรดึกๆนะ
คักอะไรคักอะไร
เขาคุยแล้วทุกคน ลุงงัวที่ตายนี้ลุงได้มาทำร้ายหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ มามาเออ ไฟอยู่ก็จะอยู่คักอะไร
เนี่ยทุกคน เขาขุดอะไรไม่รู้นะไฟฉายก็ไม่มี ลุงลุกขึ้นมาคุยกันดิ ลุง ลุกขึ้นมาคุยกันได้เปล่า
ไม่ได้ คักอะไร
เนี่ยนะทุกคน เราจะเปิดไฟ เนี่ย เขาน่าจะขุดอะไรสักอย่างดู เฮ้ยเฮ้ย ลุงลุง ลุงไปไหน มาคุยกันก่อนลุง เขาขุดอะไรวะ ไม่เจออะไรสักอย่าง ลุง ลุงเป็นใคร งัวที่ตายเนี่ยคือว่าลุงทำร้ายหรือว่าอะไรหรือเปล่า ลุง ลุง มีอะไรมาคุยกันลุง ลุง ลุงจะหนีไปไหนล่ะ งัวที่ตายนี้ลุงมาทำร้ายหรือเปล่าใช่เปล่า
มันทำอะไร
ฮะ
มันทำอะไร
หรือว่าลุงเอาหัวใจของงัวหรือว่าอะไรสักอย่างเปล่าใช่ไหม
เก็บ
แทง อ๋อลุงแทงแทงตายใช่ไหม ลุงแทงทำไม
เจ็บ
ลุงกิน ทุกคน ลุงเขากินนะแต่ตอนนี้คือ ผมไม่อยากจะเข้าใกล้นะทุกคนเหตุการณ์นี้ไม่น่าคิดเรามาถามดูกับลุงเขามาด้วยความหวังดีลุงต่อไปอย่ามาทำร้ายของเขานะ ลุงบ้านของลุงอยู่ตรงไหนครับ ที่ไหน เขาชี้เนี่ยพม่า รู้จักพม่าเปล่า รู้จักพม่าทุกคน แล้วลุงมาอยู่บริเวณนี้ได้ไง เรามาคุยกันดีๆลุง ผมก็มาดีเหมือนกันผมไม่ได้มาลบหลู่นะ แค่มาพิสูจน์ดูว่าทำไมงัวเนี่ย แล้วถ้าคืนนี้ผมไม่มาเนี่ย ลุงจะเอาไปกินหรือเปล่าเนี่ยไอ้งัวพวกเนี้ย จะเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า จะเอางัวเขาไปกินเปล่าเครื่องในอ่ะหรือว่าหัวใจลุงเอาไปทำอะไรหัวใจเนี่ย
ถ้ากินเลี้ยว
เอาไปตองยาทุกคน เขาพูดอะไร ทุกคนผมก็ไม่อยากจะ เขาน่าจะเป็นคน พีซีลองพิจารณาดูเขาเป็นเฮ้ย ดูดูดู ดู ดู นั่นอย่างกับเขาใช้กระถากระถาอะไรสักอย่าง บางตัวนะทุกคนแต่ว่า อาจจะหลบเราไม่พ้นนะก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมก็ได้ ขอ เนี่ยทุกคน เนี่ยนะทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่จะต้องจะปาจะเข้าในที่แห่งนี้ ไม่ได้ลบหลู่ขอให้คำมองเราไม่เห็นนะครับคนนี้ เขาจะมองเราไม่เห็นนะทุกคน เขาจะมองเราไม่เห็นนะ เขาจะมองเราไม่เห็นทุกคน นี่นะทุกคน เขาจะมองเราไม่เห็น นี่นะทุกคนเขาคิดว่าเราอยู่ฝั่งนู้นอยู่นะ เขาจ้องเขาจ้องผมขนาดอยู่นะ ลำนี้ของเขาเนี่ยจะไม่หรอก เราจะไม่ตามมา เขามองดูผมนะเขากำลังมองดูอยู่ฝั่งนู้น นี่นะ ลุง ดูดูเขามามา เขามองแล้วเขามอง เขาไม่เห็นแล้วนะทุกคน จะไปดู ว่าเขาสักอะไรลงมาอกนะ นี่นะเขากำลังจ้องเราฝั่งนู้นอยู่ทุกคนเขาจ้องมองเราอยู่ฝั่ง จงเปิดตาให้เขาเห็นเราฟัง ลุง ลุง
อะไร
โอ้ย ลุง เรามาคุยกัน ผมอยากจะรู้ว่าหน้าอกนั้นมีเสื้อใช่ไหม ผมขอดูหน่อย ลุงฟังไทยออกเปล่า ในหน้าอกลุงลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นได้เปล่าเวียดทื่อเวียดทื่อลุกขึ้น ดูอุ้ยไอ้ลุงคนนี้คุณคุณดู เดี๋ยวจะส่ง เสือตาบอดทุกคน เป็นเสือนะทุกคนดู นี่นะ เป็นเสือดูดิ เสือตาบอดแล้วก็พ่นน้ำลายหรือว่า พี เอส ซี ช่วยบอกผมหน่อยคือ มันมาจากไหนหรือว่าคือใครนะผมไม่เคยเจอเสืออย่างนี้มาก่อนนะ ลุง ต่อไปอย่ามาทำร้ายบริเวณนี้นะ ผมก็ไม่ได้มาทำร้ายลุงแค่ผมมา พิสูจน์ดู เสียงอะไรวะ แล้วลุงมาอยู่ในกี่คืนแล้ว
สองคือ
สองคืนทุกคนเขาก็คุย คุยไทยได้อยู่เขาบอกเขามาอยู่สองคืนนะ ลุงนะไปสักมาจากอาจารย์ไหน หน้าอก
อ่า
สักมาจากไหน รู้จักสักเปล่ารู้จักสักเปล่า สักมาจากไหน
จำมาจากไหนไม่รู้
ทุกคนเขาคุยไทยอาจารย์ เราไม่ได้มาทำร้ายลุงลุงก็จะไม่ทำร้ายแต่ว่างัวพวกนี้ลุงไม่ต้องมาทำร้ายของเขาแล้วรู้เปล่า รอบแล้วลุงเอาไปใช่ไหมลุงแทงหรือว่าอะไร
เออเอาก็ จะจะจะ ตะกี้ดู
อ๋อเอาไปกิน
เอาตะกี้
อืม ทุกคน เรามาพิสูจน์ความจริงได้แล้วในเมื่อเขาทำแล้วเราก็ จะบอกกับเจ้าของที่ว่าเออต่อไปเขาจะ ไม่มาเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะเขาก็ น่าจะ มาจากที่อื่นเขามาหาจิ้งหรีดหรือว่าอะไร แล้วทำไมลุงไม่ใส่สู้ใส่เสื้อรู้จักเสื้อป่ะ
เรือไม่มี
เสื้อไม่มี เดี๋ยวว่าละต่อไปลุงจะไปไหนผมจะเอาเสื้อไปฝากให้ ทวนดูท้ายืนเขานะรองทุ่งรองเท้าไม่มีนะ ผมมาพิสูจน์คนเดียวถามว่าผมกลัวไหมไม่กลัวนะทุกคนเหตุการณ์เนี้ย อันนี้ลุง เราเป็นมิตรกันนะ เราจะไม่ทำร้ายหรือว่าไม่มา ทำร้ายของคืนแล้วนะถ้าลุงจะหากินจิ้งหรีดจิ้งโก่ง ลุงตอนนี้ลุงมาทำอะไรมาหากินอะไรจิ้งหรีดจิ้งโก่งใช่เปล่า เรามาเป็นมิตรกันนะ รู้จักมิตรเปล่าเป็นเพื่อนมิตรภาพ เดี๋ยวเรามาจับมือกันแล้วก็สาบานกับผมว่าจะไม่มาทำร้ายงัวเขาแล้วใช่ไหม ผมก็จะไม่ ทำไมมือเย็นจังอะลุง บอกดี ทุกคน เราจะไม่ทำร้ายเขาเขาก็จะไม่ทำร้ายเรามาคุยกับเขาดีๆเอางี้ ลุงเดี๋ยว ลุงกลับไปเลยลุงจะกลับไปไหนอะคืนนี้ แล้วคืนนี้ลุงนอนไหนอะ
No, no ที่บ้าน
อ๋อนอนแถวนี้ อย่าไปทำร้ายงัวเขาเลยนะแล้วลุง ถ้าลุงนอนเนี่ย ใกล้เช้านี้ลุงจะไปไหนถ้าลุงไม่ไปเดี๋ยวเจ้าของที่มาเจอแล้วเขาอาจจะยิงหรือว่าอะไรสักอย่างนะลุง ลุงฟังอ๋อลุงก็ฟังไทยออกทุกคนเอาอย่างนี้ เรามาเป็นเพื่อนกัน จำนะผมไว้นะ อาจารย์ลุง ลุง ลุงผมตั้งชื่อว่า ลุงเพ่นดีกว่า ลุงเพ่นได้ไหมตั้งชื่อให้ลุงเพ่นนะ ลุงอาจจะไม่มีที่อยู่นะทุกคนแต่ว่า ผ่านมาคืนที่แล้ว พวกงัวอยู่นู่นนะทุกคนตอนนี้ งัวกำลังตื่นอยู่นะทุกคน เนี่ย งัวกำลังลุกขึ้นมองเลยนะ นี่นะ ตื่นอยู่ แต่ว่าเนี่ยลุงเขา หน้าอกมีเสือนะทุกคน แต่ ไม่เป็นไรทุกคน เราจะไม่เปิดไฟส่งหน้าเขานะ เอางี้ลุง ลุงจะกลับยัง ลุงไม่กลับแล้วลุงจะคิดอะไรรู้เปล่า อย่ามาทำร้ายงัวเขาอีกนะรู้ไหม แล้วลุงจะไปไหนลุงกลับไปแล้วเนี่ยขายผมมาดูงัวให้เขาเนี่ยบริเวณเนี่ย ลุงกลับเลย ไปลุง ลุงจะกลับไปไหนเดี๋ยวดูนะ เฮ้ยลุง ลุงทำอะไร แล้วลุงจะไปไหนครับ ไอ้นี่ฝั่งพม่าอยู่ฝั่งนู้น ลุงจะไปฝั่งไหน อ๋อโอเคนั่นก็ลุงไปก่อนเลย เดี๋ยวผมส่งทางไงอะ ไป ทุกคนลุงเขายังกับข้องใจผมนะ เขาข้องใจผมมากเลยผมไล่เขาไปเนี่ย ลุงขับไปแล้วทุกคนเขาวิ่งไปแล้ว ดูดิ เขาวิ่งไปแล้วนะทุกคน แต่หวังว่าคืนนี้คงไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่างัวของเขาหายนะเพราะผมได้ขออนุญาตกับเจ้าของที่ว่างัวเนี่ยมาผูกตามสบายผมจะมาพิสูจน์แต่ลุงเขา เข้าไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่า แต่เราไม่ไปดูดีกว่า เราไม่จะ พูดได้คำเดียวเรามาเป็นมิตรกันดีกว่า เพราะว่าผมยังไม่เคยเจอคนที่สักเสือตาบอดแล้วก็เสือไหลนี้ไม่เคยเจออาจจะเป็นมิตรกับเราก็ได้เราต้องเข้าหามิตรก่อนเราจะเป็นศัตรูกับเขาไม่ได้เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะ ลอบทำร้ายเราก็ได้ทุกคนตอนนี้เราจะ ลุงครับ ลุง ทุกคน ลุงเขาอยู่ เขาหลบตรงนี้นะเขาใช้คาถาอะไรรู้ปะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ดูด้วยว่า เขาจะ เอาเฮ้ย เอา หายไปไหนวะ ลุง เอาเฮ้ย ลุง ลุง เอาเฮ้ย ฮะ อุ้ยรองเท้ารอยตีนแม่งเป็นเสือนะวะเฮ้ย รอยตีนเหมือนเสือเลยว่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมั้ง เฮ้ย ต้องรีบไปดูงัวก่อน ไปไหนวะ เฮ้ยทุกคนงัวตื่นว่ะ เฮ้ย ใช่ไม่ใช่เฮ้ย เขามีคาถาอาคมหรือไงวะ ผมมาฟังกันหลังวะ ลุง ลุงครับ ลุงมาอยู่นี่ได้ไงลุง ผมเห็นนะลุง ลุง ลุงครับ ลุง ลุง เฮ้ย เขาทำอะไรอยู่วะลุง ลุง ลุงครับ เสียง ลุง ลุง ลุงครับ ลุง ลุงกลับไปได้แล้วลุง ทุกคนผมว่าลุงน่าจะมีวิชาคมดูด้วยขาจ้องมองงัวนะ ลุง ในลุงจับมือผมนะจะเป็น จะไม่มาทำร้ายของเขานะ งัวครับตื่นแล้วเนี่ย ลุง ลุงครับ ทุกคนเขาไม่คุยกับผมอะเขาน่าจะเคืองอะไรผมหรือเปล่า ลุง อันนี้ลุงเดี๋ยวลุง กลับไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะมานอนเฝ้างัวนะลุงไม่ถ้าผมเจอลุงอีกทีหนึ่ง สำหรับลุงกับผมก็น่าจะเจอกันนะ ผมให้อภัยลุงเลยนะลุงไป ไปเลยลุง ลุง ลุงครับ ลุง ไปเลย ถ่ายเรื่องไงเนาะ ลุง ไป แล้วก็ไม่ต้องมาตรงนี้แล้วนะ ลุงไปเลย ลุงจะไปไหนก็ไปแต่อย่ามายุ่งบริเวณ ดูทุกคน งัวเขาตื่นเลยนะดูดิ งัวตื่นดูลุกขึ้นหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็นี่นะ ดูดิเขามอง อุ้ยหมาหอน โอ้ย มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะเป็นล่าท้าผีอาจจะไม่เหนื่อยนะ ก็สวัสดีพี่ๆป้านาทุกคนด้วยครับผม เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมอีกทีหนึ่งครับผมซึ่งในวันนี้ พี่งัวเขาไปหรือว่าอะไรเนี่ยน่าจะเป็นลุงคนนี้ลุงเขามา อะไรสักอย่างเอาอย่างนี้ทุกคน เราไม่อยากจะ เป็นเป็นพูดได้คำเดียวไม่อยากจะเป็นศัตรูเขานะเพราะ เขาน่าจะมีอาจารย์ดีเหมือนกันนะเขาน่าจะวัดได้หายตัวได้พอสักเสืออะไรไม่รู้ทุกคนพีเอสซีทุกคนหรือว่าครูบาอาจารย์ของผมเนี่ยถ้าเห็นคลิปของผมนี่แล้ว ช่วยบอกผมหน่อยคือว่า เขาไปสักเสือตัวนี้สั่งมาจากไหนหน้าอกเขาคือตาบอดแล้วก็พ่นพิษออกมานะคือเสืออะไรผมไม่เคยเจอมาก่อนเสือทั้งหมดมีแค่เก้าตัวทุกคนแต่เสือตัวนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อน ทุกคนถ้า รู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยคือว่าเขาสั่งมาจากไหนอาจารย์ไหนผมก็ไม่รู้อาจจะเป็นอาจารย์พม่าหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้นะทุกคน แค่เรามาคุยกับเขารู้สึกว่าเขาน่าจะโมโหเคืองผมนะแต่เรามาเตือนด้วยความหวังดีทุกคน เพราะตอนนี้ ต่อให้เขามีของดีมีอะไรเนี่ยเจ้าของที่เขาก็โมโหนะงัวเขาไปทั้งตัวหนึ่งทุกคนถ้าเป็นผมผมว่าโมโหแค่ผมมาพิสูจน์ดูแล้วก็เอางัวเขาเนี่ยรับประกันแต่คืนนี้ถามว่าผมจะกลับไปนอนบ้านไม่กลับไปนอนผมต้องมานอนพิสูจน์ดูตรงนี้ก่อนกลัวว่าเขาจะแวะมาฆ่างัวเขาอีกทีแล้วก็ยัง อย่าเสียงเหมือนเด็กร้องอะไรร้องนะเอางี้ทุกคนในค่ำคืนนี้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอกาสหน้าเราจะไปหาความจริงให้ได้แต่ที่นี้ความจริงอีกทีหนึ่ง มันคือใครกันแน่เราก็ไม่รู้ พี เอส ซี ทุกคน ชีวิตของเราเราก็ต้องรัก เราไม่ได้เอาอะไรมาแค่เรามาพิสูจน์มาคุยกับเขาดี ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาถามว่าเราหนีไหมเราหนีนะถ้าเป็นพวกดวงวิญญาณหรือว่าอะไรเราไม่หนีหรือว่าเป็นอะไร ของที่เราปรับได้เราก็ปรับ ไอ้นี่ผมดูยังกับน่าจะมีวิชาอาคมเหมือนกันแต่ว่าไม่เปิดเผยความจริงเอาอันนี้ในค่ำคืนนี้ต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนก่อนโอกาสหน้าเจอกันแน่ๆครับผมสวัสดีครับ